ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมอยู่บนรถไฟ Shinkansen นะฮะของญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็ซื้อข้าวกล่องรถไฟขึ้นมากินด้วยนะครับ เป็นอาหารยอดนิยมอย่างหนึ่งของชาวญี่ปุ่นนะฮะคือการทำข้าวกล่องนี่แหละ แล้วก็เซตที่ผมซื้อมานี่คือถุงนี้แหละฮะก็จะเป็นเซตที่ดูแบบออกเรโทรนิดนึงนะครับเพราะว่าห่อด้วยผ้านะครับ จริงๆคือกระดาษนั่นแหละฮะแล้วก็ข้างในก็เป็นกล่องสองชั้นด้วยนะครับ คือเซตนี้ค่อนข้างราคาค่อนข้างสูงนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าอยากให้เพื่อนๆได้เห็นภาพของข้าวกล่องสวยๆนะครับ ในสไตล์ญี่ปุ่นจริงๆเลยนะครับ แล้วก็กินบนรถไฟด้วยนะครับ ก็เลยซื้อกล่องนี้มานะครับ กล่องนี้นี่ถ้าจำไม่ผิด พันแปดร้อย เยนได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะแกะกล่องให้ดูนะครับ นี่พอแกะถุงผ้ามาแล้วข้างบนนี่มีตะตะเกียบมีทิชชู่มาให้นะครับ กระดาษเช็ดมือนะฮะ แล้วก็มีกระดาษอีกแผ่นหนึ่งด้วยนะ อันนี้น่าสนใจมาก เพราะว่าอันนี้มีทิชชู่ให้ กระดาษแผ่นนี้เนี่ยเขาจะมีข้างในเป็นบอกเหมือนแบบบอกสรรพคุณอะว่าในข้าวกล่องเนี่ยมีประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ แล้วก็น่าสนใจยังไงอะไรนะฮะ ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้มาดูหน้าตาข้าวกล่องกัน ข้าวกล่องรถไฟเนี่ยจริงๆมีหลายแบบมากนะ มีหลายเชฟทำหลายครัวหลายยี่ห้อนะครับ แล้วก็เราเลือกกล่องนี้มาเนี่ย แต่ละกล่องก็จะไม่เหมือนกันนี่มีเกลือมาให้ด้วยนะครับ แต่กล่องที่ผมเลือกมานี่เป็นแบบเป็นสองชั้นอะเออนะครับ มีอาหารแบ่งเป็นเซตๆไว้นะครับ นี่ ทีนี้มาดูชั้นที่สองบ้างไหม นี่ชั้นแรกนะครับ ชั้นที่สองนี่ข้าวอยู่นี่ครับ ชั้นที่สองนะฮะ หน้าตาน่าน่ากินมากๆเลยทีเดียวนะครับ ก็คนญี่ปุ่นค่อนข้างจะนิยมมากนะครับสำหรับข้าวกล่องรถไฟนะครับระหว่างทางที่เราเดินทางจากโตเกียวจะไปเซนไดนะฮะ ผมกินข้าวกล่องเซตนี้เสร็จไม่นานเองนะฮะ ก็ถึงเซนไดแล้วนะ วิ่งจากโตเกียวไปเซนไดใช้เวลาแค่ชั่วโมงครึ่งเองนะครับ เร็วมากเลย สามร้อยกว่าโลนะฮะ นี่แหละครับหน้าตาของข้าวกล่องของผมนะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูเนี่ยว่านี่เรากินบนรถไฟจริงๆนะครับ นี่นะครับ แล้วคนญี่ปุ่นก็นิยมกินกันบนไฟแบบนี้เป็นเรื่องปกติเลยนะครับ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวถ่ายหน้าตาอาหารให้ชมกันนะครับ ก็ถ้าเพื่อนเพื่อนๆมาญี่ปุ่นนะครับ อีนี่เป็นอีก culture หนึ่งวัฒนธรรมหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ คือการกินข้าวกล่องรถไฟนะครับ ที่สถานีรถไฟของทุกที่นะครับ เขาก็จะมีร้านที่ขายข้าวกล่องรถไฟโดยเฉพาะเลยนะฮะ ก็จะมีราคาตั้งแต่หลักไม่กี่ร้อยเยนจนถึงเป็นพันๆเยนนะฮะ มีให้เลือกหลายแบบนะครับ ลองดูนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศรถไฟครับ